วันนี้มากิน copper Buffet กันค่ะ
นี้มารอเข้าคิวกันนะคะ เราจองมาทางไอ้นั่นแล้ว
จองมาทางไลน์นะคะ
เรากำลังเดินตามเข้าไปได้รอบแล้วนะคะภายในนะพนักงานนะคะ
อีกิฟไม่ทันแล้วอีกิฟแบบไม่ทันแล้ว
ทำไม
เดินไม่ทันแล้วก็เข้ามาอยู่ในเส้นแล้วไม่ทันได้ไงวะ
เออปล่อยมันเถอะมันก็เดินตามมา
ไอ้มึงบอกให้ไอ้กิฟไปอยู่กับพนักงานดิ
ร้านสะอาด
บรรยากาศภายในร้านสะอาดมากนะคะ
สะอาดนะคะนี่
พนักงานทุกคนใส่ชุด PE ป้องกันสะอาด
พนักงานทุกคนใส่ชุดพี ไม่เห็นเลยวะ อันนี้หอยนางรมนะคะ
มาถึงเราก็มาเดินดูตามไอ้นี่เลยนะคะ ก็สั่งอาหารตามเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
หอยนางรมนะคะ อันนี้เป็น ซาซิมิค่ะ อันนี้ขนมจีนน้ำยาปูแต่แพ้ปูไม่กินปู
น้ำมันดูฝั่งเดียว
แรกนะคะ เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิล กับครัวซอง
ใครมาต้องกินนะคะ อันนี้คือดีมาก
นะคะ ค่ะ
หอยเท่าหน้าเลย
ไหน ไหนใหญ่เท่าหน้าเลยเหรออ่ะกินอร่อยไหมชิม
อันนี้ยำแซลมอนใครสั่ง
ของฉัน
คุณดูนะนี่นี่คุณดูนี่
เออ
คุณดูนะใหญ่มากนะ
กิน
คุณดูนะเนี่ย
อ่ะ โอ้โห อร่อยนะคะเป็นไงอันนี้กุ้ง อร่อยไหมอันนี้อะไรคืออะไร
ดูอะไรนะ
อันนี้ซูชิวากิวนะคะ
อร่อยเลยนะคะ หมดอันนี้เป็นเมนูกุ้งผักนะคะ อันนี้เป็นพวกซูชินะคะ อันนี้ดูเนื้อ
ไม่กินแต่ของถ่ายเลยไหม
เป็นไงไหนเป็นไงบ้าง
ไม่มีตอนกินแล้วนะ
เป็นไงบ้างคะ เร็ว
ไม่ขอรีวิวได้ปะ
อันนี้คือหมูสามอย่างมีคอหมู มีสามชั้นแล้วก็อะไรไม่รู้ตรงกลาง เนื้อแกะ
ดีไหม
อันนี้คือสปาเกตตี้หมึกดำนะคะ อันนี้หอยเชลล์ย่างชีส
ไม่แรง
นะคะเมนู อันนี้กะเพราหมูกะนี่
เล็กหมูน้ำตกนะคะ ต้มยำน้ำข้น
ไข่กุ้งนะคะ
อันนี้ช็อกโกแลตลาวานะคะ อันนี้บานาคอตต้านะคะ อันนี้ caramel coffee นะคะ อร่อย วันนี้ปิดท้ายด้วยโมจิลาวานะคะ